ครับผมพรหมินทร์ กันทิยะนะฮะสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุภายใต้การสนับสนุน ของสสส.วันนี้จะเป็นการ ประชุมเตรียมความพร้อมที่จะดำเนินการเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาและลดอุบัติเหตุทางถนนในปี 67 จนถึงปี 68 นะครับซึ่งเราได้ เชิญชวนภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐเอกชนตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนเข้ามาร่วมปรึกษาหารือกันว่าจากนี้ไปเราจะทำงานกันต่อจะมีการจัดโครงสร้างจะมีการจัดกลไกรองรับการทำงานอย่างเป็นระบบได้อย่างไรซึ่ง คงต้องอาศัยสิ่งที่เราเคยลงมือทำงานมาหลายๆปีมาประกอบ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอาศัยข้อมูลสถานการณ์อุบัติเหตุซึ่งถือว่าประเทศไทยตอนนี้สถานการณ์ก็ถือว่าดีขึ้นตามลำดับนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเลขผู้ประสบเหตุจากอุบัติเหตุทางถนนในแต่ละปีลดลงจากเดิมที่เมื่อ 10 ปีที่แล้วเคยมีถึงมากกว่า 20,000 รายต่อปีปัจจุบันก็เหลือที่ประมาณ 16,000 รายต่อปีนะครับแต่ว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ถึงกับคลี่คลายนะครับโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือสงกรานต์ ก็ยังมีความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่โดยเฉพาะถนนสายหลักนะครับถนนสายใหญ่ๆที่มีการใช้รถใช้ถนน ปัญหาหลักที่เรายังพบเจอก็คือเรื่องของการขับรถเร็วนะตลอดจนทั้งการดื่มสุราแล้วก็มาขับรถซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ จุดตัดจุดทางแยกทางร่วมก็เป็นจุดที่สร้างความสูญเสียค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเลขสถานการณ์ในช่วงเทศกาลเนี่ยถือว่าดีขึ้นครับเนื่องจากว่ามีการระดมเครื่องมือและกลไกภาครัฐเอกชนเข้ามาช่วยกันกำกับดูแลค่อนข้างมากแต่ว่าในช่วงนอกเทศกาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเวลาปกติตอนนี้เราพบสถานการณ์ที่น่ากังวลก็คือ จำนวนคนที่เสียชีวิตแต่ละวันมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะมากขึ้นเรื่อยๆแต่ทั้งนี้อาจจะกระทบต่อภาพรวมของประเทศได้ในระยะยาวนะครับแต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราขยับกลไกการจัดการที่มีอยู่อย่างเป็นระบบ รวมทั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลไกสปท.ที่มีตั้งแต่ระดับประเทศจนถึงระดับตำบลเนี่ย เราถ้าหากมีการบริหารจัดการโดยอาศัยอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย ตลอดจนบทบาทหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่ซึ่งเป็นจุดแข็งอยู่แล้วนะครับ มาผสมผสานกับข้อมูลทางวิชาการผสมผสานกับรูปแบบการทำงานที่เป็นต้นแบบในหลายพื้นที่นะโดยมีพี่น้องสื่อมวลชนเข้ามาช่วยขยายผลเข้ามาช่วย เติมเต็มในส่วนที่เป็นส่วนขาดนะฮะ ส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรมในการขับขี่บนท้องถนนรวมทั้งผลักดันให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับตัวรถตัวคนเนี่ยได้มาออก กิจกรรมหรือมาทำ กิจกรรมแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบนะฮะที่จะทำยังไงให้ รถเสี่ยง มีจำนวน น้อยลงหรือได้รับการแก้ไขรวมทั้งคนที่เสี่ยงอยู่ได้รับการแก้ไขนะฮะแล้วก็ทำให้ภาพรวมการแก้ไขปัญหาดีขึ้นตามลำดับครับ